อ้อนมากเลยจ้ะพี่ลินดูสิเมสซี่ก็อ้อนดูขาสิโอ้อ้อนอยากกินขนมจ้าเมสซี่อยากกินขนม อากาศเย็นๆเมสซี่อยากกินขนมเตี้ยล่ะเตี้ยได้กินขนมยัง ไหน น่ารักนะเนี่ยสงสารไหมพี่ลิน พี่ลินอยากกินขนมจ้า ขอกินได้ไหมใกล้ๆหน่อยสิมาดูหน้าใกล้ๆหน่อยเร็ว ดูหน้าใกล้ๆคนอ้อนหน่อยได้ตัวที่อ้อนๆมากเลยเนี่ยอ้อนมากโอ้ยน่าสงสารดูสิ โอ้ยลิ้นห้อยนะเนี่ยลิ้นห้อยลิ้นห้อยทำลิ้นห้อยโอ้ยดูขา ขามาพาดยายเลยจ้าโอ้โห <laughs> อ้อนมากเลย ดูสิพี่ลินก็อ้อนมากเลยอ่ะน่าสงสารเนาะอุ้ยลิ้นห้อย <laughs> เฮ้ย เมสซี่ลิ้นห้อยเฮ้ย เมสซี่ลิ้นห้อย <laughs> เมสซี่ลิ้นห้อย เมสซี่ลิ้นห้อย ดูสิ นะ นั่งเอียงเลยดูสิ มันมีความสุข ดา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 สิ อ้อนน่ารักเนาะโอ้ยดูขาขาเนี่ยขาเนี่ย น่าสงสารนะโอ้ยบักหลาคืออ่อนค่ะลูกฮะ อ่ะยิ้มหน่อยจ้ะอันพี่ลิ้นแชะยิ้มหน่อยจ้า เมสซี่ ไม่เจอ FC ตั้งนาน คิดถึงไหมจ๊ะ อยากกินขนมนะเนี่ย ใช่ไหม อยากกินขนมใช่ไหมเฮ้ยน่าสงสารจ้า เมสซี่อยากกินขนม เมสซี่อยากกินขนมค่ะพี่อาริน 1 2 3แชะค่ะ กดค่ะพี่ลินขนมมาให้ไหมวันนี้ พี่ลินขอขนมหน่อย นั่งรอแล้วเนี่ยเอาขนมมาให้เมสซี่หน่อยเร็ว เมสซี่อยากกินขนม กระโดดตามพี่ลินไหม นั่งรอนั่งรอ ต้องรอขนมนะเดี๋ยวพี่ลินขนมมาให้นะ อยากกินขนมต้องนั่งรอ เมสซี่นั่งรอขนมจ้ะ เมสซี่อยากกินขนมพี่ลินเอาขนมมาให้เมสซี่หน่อยเร็ว บอกแม่นะเมสซี่ซนใช่ไหม เมื่อกี้จะไปคุยดินข้างบ้าน บอกว่าห้ามคุยรีบวิ่งมาแอบเลย แอบเลยใช่ไหม ยายบอกว่าห้ามไปคุยดิน ชอบคุยดินข้างบ้าน ให้มันเป็นหลุมแล้วตัวเองก็ลุกไปนอนเข้าไปนอน สวัสดี FC ค่ะ นี่คือเมสซี่นะคะ เนี่ย เมสซี่อ้อนมากเลย ใช่ไหม สวัสดีด้วยลูก สวัสดี FC ด้วยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยยกมือให้แล้ว สวัสดีครับ เนี่ยนั่นคือยกมือให้แล้ว <laughs> มาได้สวัสดีครับ เมสซี่อ้อน นานๆเจอเมสซี่ที เมสซี่อ้อนมากเลยครับ ไปเที่ยวไหนดีลูก อยากไปข้างนอกไหม อยากไปข้างนอกไหม อยากไปไหม เมสซี่ เนี่ย อ่ะนอนลง นอนลง นอนลงจ้ะ นอนลงโอ้ยตาสวยนะเนี่ย ตาสีฟ้าเลยเนาะ โอ้โห ดูสิเนี่ย ข้างนี้ไม่ฟ้านะ นี่คือตาสีฟ้า ไปไหนดี อ่ะไปไหนดี เปิดเองได้ไหม เอานอนรอเลย นอนเฝ้าประตูเลย หากุญแจมาไป เมสซี่ไปเอากุญแจมา ไม่งั้นออกไม่ได้ ไป อยากออกนอกบ้านก็ออกไม่ได้ไป กุญแจมา ได้เหรอ เมสซี่ออกได้ไหม มันออกไม่ได้หรอกเมสซี่ กลับมา บอกแล้วว่าไปเอากุญแจมาเปิดไป กุญแจอยู่ในบ้านนะ จะได้ออกนอกบ้าน ออกนอกบ้านแล้วไม่ยอมเข้าบ้านไม่ให้ไปไหนหรอก มีใครเดินมานะ ใครเดินมา สวัสดีครับ ขอมือจ้ะ จ้ามือจ้าเมสซี่สุดหล่อ นานๆเจอทียังหล่อเหมือนเดิมไหมเนี่ย เจ๊ ว่ายังไง ไหนหันหน้าข้างนี้มาสิ เมสซี่หันหน้าข้างนี้มา ข้างนี้ตาสวยเนี่ย ขอยายดูหน่อยจ้ะ ครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีเมสซี่ เมสซี่เขาว่าน่ารัก ขอมือจ้ะ เอ้ย สวัสดี น่ารักที่สุดเลยนะ นะ ไปตามเตี้ยกลับบ้าน เตี้ยนี่หนีออกจากบ้านไวมากเลยเนาะ เหนื่อยเลยเมสซี่ <laughs> เมสซี่เหนื่อย เข้าเลย เตี้ยออกนอกบ้านแล้วเนี่ย เตี้ยออกไปได้ยังไงเมสซี่เฝ้าน้องยังไงให้เตี้ยออกไปเนี่ย